พระคาถาหัวใจอิธะเจ พระคาถาหัวใจอิธะเจนี้ให้ใช้ในทางเสน่ห์วิเศษนัก ภาวนาเป่าไปเป็นมหาละรวยก็ได้ เสกขี้ผึ้ง เสกปาก เสกแป้งผัดหน้าก็ได้ หรือจะใช้เสกของกินก็ได้ พ่นควันบุหรี่ก็ได้ เสกจับมือหญิง หญิงมิร้องเลย สตรีรักเป็นเที่ยงแท้ อย่าสนเท่ห์เลยหนา พระคาถานี้มิได้ยาวเลย เพียงท่องว่า อิทะคะมะ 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 ท่องไว้เถิด เป็นมหาละรวยก็ได้ สตรีรักสตรีหลงอย่างเที่ยงแท้ สาธุ